เห็นโลทุกคนวันนี้เราเจอบ้านของเล่นกล่องสีชมพูด้วยแหละ เปิดกันดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ว้าว นี่มัน ของเล่นใส่ถ่านเต็มกล่องไปเลย มีเจ้า buffalo oh no โทษทีนะคะ elephant ว้าว นี่ ว้าว เล่นอยู่ริมน้ำไปเลย โอ้ มี อ่า โอเค มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ว้าว ไดโนเสาร์ Let's go โหทำไมมันตัวใหญ่แบบนี้ ทุกคน ว้าว สุดยอดไปเลย มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่ามีอะไรกันบ้าง เฮ้ม้าลาย zebra zebra ก็มาด้วยทุกคน ว้าว นี่ ระวังตกนะ โอ้ย ชนไปแล้ว ชนไปแล้ว เย้ ว้าว มาดูกันอีกซิว่ามีตัวอะไรกันบ้างเอ่ย ว้าว คิงคองตัวใหญ่ยักษ์ด้วย เฮ้ ว้าว คิงคองฮู้ฮู้ว้าว เฮ้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย